มันนิ้วเครื่องว่าหนานิ้วเครื่อง
บ่เฮาปากไว้นี่เอานิ้วครึ่ง ปากประมาณนิ้วครึ่ง นิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งจังนี่เลข4นี่ เลข4นี่
คุยประเดี๋ยวนี้
บ่
ครับผมเดี๋ยวพัก กินก่อน นะถามยังหน่อยกัน เยี่ยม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  แซ่บครับผม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง เนื้อหาอาจมีภาพเสียงที่ไม่เหมาะสม และไม่มีสาระ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้สนุกสนาน เด้อพี่น้อง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ชุมชนคนพยัคฆ์ไทบ้าน Channel นะครับสำหรับ EP นี้เขาจะพากันมา เฮ็ด จุดพักพิงนะครับเถียงนาโมเดลนะครับสำหรับกักตัวผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงโควิดนะครับที่จะมาจากจังหวัดอื่นนะครับแต่จะมาจากกรุงเทพเขาจะมาเฮ็ดไว้ให้เขา เป็นจุดพักพิงนะครับคัดกรองโควิดนะครับ เขาก็เฮ็ดแบบภูมิปัญญาบ้านๆของเขาเนาะเดี๋ยวเขาจะเฮ็ดเป็น เถียงนาโมเดลนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับกำลังจะเริ่มเฮ็ดจากทีมงานเก่าเขาครับ นำด้วยดับป๊อกนะครับจ่าอ้วนเฮนรี่นะครับ แล้วก็น้าติ่งนะครับ แล้วก็แอมมี่พงซิ่งผม แอมเมนนกครับ นะตอนนี้กำลังจิเตรียมไม่เตรียมอย่างแล้วสำหรับการเฮ็ดนะครับ ตอนนี้ก็คุ้มติดเครื่องอยู่เครื่องมาได้นะครับเดี๋ยวเขาไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันนะครับว่าจะออกมาเป็นรูปแบบใดนะครับ ไปเขาไปเบิ่งกันครับ
เฉียงข้างออกเอา
จุดพักพิงสำหรับผู้ป่วยโควิด
ตัด เอาหน้าสามเทียบที่ล่ะ ไปมันบ่
นิ้วหนึ่งตัวเนาะ
หน้าไม่นิ้วครึ่ง นิ้วครึ่ง นี่มันหน้าเลย
มัน3 นิ้วครึ่ง
นิ้วครึ่งนิ้วครึ่ง นิ้วครึ่งเชียงนี่เลขที่นี่
ครับผมเดี๋ยวพัก กินบัก นะขามยังน้อยกัน
เอากะตีไก่มา
เยี่ยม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  แซ่บครับสม
เอาเครื่องยื่นตัวนี้ก็ต้องยื่นนำ
คุยประเด็นนี้หน่อยไหม
บ่ เอาหน้าไม่เอาหน้าไม่หน้าสามก่อน หน้าสามเฉียงได้ปะนี่ เอาตัวนั้นวาดรูปมันโพด
ก็มั่นใจนะ หวานดีเลย
27 93
ตะปูมัน
เอาทั้งมีอะไรเลยเหรอ
เจาะเทิงก็ได้
มีพวงซิ่งนะครับกับมเหศักดิ์นะครับ ช่างใหญ่ของวันนี้ โอ้โหจ่าอ้วนเฮนรี่ครับ
3 คือ 4
สัมภาษณ์หน่อยครับจ่าอ้วนครับ วันนี้เราจะทำสไตล์ไหนครับเนี่ย ไม่รู้นะครับ แล้วป๊อกครับวันนี้เขาเฮ็ดออกมาเป็นรูปแบบไหนครับเนี่ยแต่หน้าโมเดลเขาเนี่ยเพิ่งมาแงนหรือจัว
จัวจัวจัว
จัวนะครับ ครับตอนนี้เขาก็เรียบร้อยแล้วโค้งนะครับ โค้งของเถียงนาโมเดลเขานะครับ อันนี้ทีมงานเขาเดี๋ยวพักกินข้าวกินน้ำกันก่อนนะครับ อันนี้เป็นศูนย์พักพิงนะครับ แบบเถียงนาโมเดลเขาไปกักตัวสำหรับผู้กลุ่มเสี่ยงที่มาจากต่างจังหวัดนะครับเขาจะให้มาอยู่ ตอนนี้เขาก็เรียบร้อยแล้วครับโค้งหลังคา
โอ้โหเทตีนเกือบเจ้า
นะครับ
งูเขียวงูเขียวหล่น
เดี๋ยวเป็นโครงหลังคานะครับเหลือมุ้งสังกะสีกันแล้วแล้วครับ
เสร็จจากภารกิจหญ้าไม่
ไม่ได้ครับทางถามวิศวกรผู้ออกแบบครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว 70% แล้วเดี๋ยวมุ้งกันแล้ว
ครับผม เดี๋ยวเบิ่งการมุงสังกะสีนะครับมุงหลังคาต่อไปแล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันข่าวกันก่อนเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับ อ๋อตอนนี้
เดี๋ยวแปะซะแม่
เดี๋ยวครับ
อากาศ
อันนี้เรามาพักเติมพลังกันก่อนครับแล้วรอบบ่ายเรามามุงหลังคากันครับ
จันทร์
ใกล้สิแล้ว นะครับ อันนี้แขกรับเชิญมาเนี่ย
ไอ้ตีไอ้ตีมาแต่เลี้ยงควาย
มาจะเลี้ยงควายนะครับนะครับไปกินข้าวกันครับ
มีคุณคนหนึ่ง อะไรล่ะ ไอ้
มาต่อกันช่วงบ่ายครับ ช่วงบ่ายนี่เขาก็จะมามุงหลังคานะครับให้มันแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังวัดสังกะสีนะครับ สร้างใจครับสร้างใจ กำลังขึ้นไปเป็นคนตีสังกะสีครับมื้อนี้สังกะสีสีหัวบ่หัวขึ้นอยู่น้ำสร้างผู้นี้นะครับ นะครับนั่นก็ไม่เฮซักนั่นน้องห้างนะครับ
ไอ้เหี้ยสักสามแยก
แล้วฉายาเขาไม่เฮซักไข่บาง <laughs>
ได้แล้ว
นะครับเอาเบิ่งรอบๆครับ
ตีพบกันเมื่อไหร่ล่ะเดี๋ยวแล้วมันก็ตีมันก็ตีนี่ตีแม่นบอกพี่
เอาไปเริ่มมุงสังกะสีนะครับมุงหลังคามุงหลังคา
บ่แม่นพี่ ในร่มไหนเออ เลี้ยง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 กิน
ตอนนี้กับแผ่นสุดท้ายแล้วมุงสังกะสีหลังคานะครับใกล้สีแล้วแล้วนะครับไม่ให้สักกำลังตีแผ่นสุดท้ายนะครับก็จะตีเป็นอันลบเนาะ
เออ
นะครับ ตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ สำหรับศูนย์พักพิงของเรานะครับ เขียนทั้งหมดเดียวนะครับ ตอนนี้ทีมงานสร้างสังกะสีฟังพี่ที่เข้าไปแล้วนะครับ
เอาไอ้
เหลือขางสุดท้ายแผ่นสุดท้ายนะครับ ก็ยังตีกันลบแล้วก็มาตีด้านข้างนะครับ
เกียงมา ฮะ เดี๋ยวขีด
ใกล้เรียบร้อยแล้วครับ
เราค่อยตัดเพื่อเองดอกค่อยกาเอา ขีดเสมอ
อีกคนหนึ่งกำลังถอนขนนกไก่สีแล้วไปครับ
แว่น
ครับตอนนี้กันแล้วครับสำหรับ
เราก็ตียันออกไปนี่แหม
ศูนย์พักพิงของเขานะครับ
นี่แหม่
เฮ็ดแบบ
ตี
ไกลบ้านเนาะ
หน่อย
เถียงนาโมเดลนะครับตอนนี้กันแล้วนะครับเดี๋ยวเชิญเบิ้งครับ
เอาคางไหมเอาคางใช่ไหม
ว่าตอนนี้ลงใต้นี่ลงใต้
นะครับ
ลงใจนี่ไหม
แล้วคันมันนี่ไหม
ตอนนี้กำลังสิ
คันมันแม่ตอนนี้
ออกแบบกันอีกว่าเฮาสิ
โอ้ย
เฮ็ดจังไดต่อนะครับอาจจะแอมนะครับใส่เป็นผ้ามุงนะครับ
ใกล้ตัวนี้ ครับใจจาก เสาไปหาคำใจตัวนั้น
นั่น
ตอนนี้เฮาก็
คำใจคำใจจะยั่ว
สองทางแนบทาง
เฮ็ด
นี่ไหม
แนบทางเด้อ
สำหรับอยู่คนเดียวครับ อันนี้นะครับ
ว้าแนบทางตัวนั้นเจ้าถือตั้มถือแล้ว
ทางเทิงเป็นสังกะสี นะครับใส่ไม้นะครับ
ใต้ก็ได้เพราะว่าเขามุ่งมันติทน ตั้มกว่านี้
เอา
ดึงงบ
เฮ้ยเอาไม่อันนั้นไม่ยางพาราได้บ่
บ่หลายนะครับทั้งหมดดึงงบบ่หลายนะ
ได้หมดจะสั่น
ตอนนี้กันเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมตัวต้อนรับสำหรับ
ไม่ยางพาราน่ะ
พ่อพี่น้องเฮาที่กลับมาจากกรุงเทพกรุงไทยนะครับให้กักตัวครับสำหรับ
ตั้มไปจังไหนเครื่องอีกดิ มันตีเครื่องอีกบ่ได้เลยเข้ากันเลย
พ่อพี่น้องเฮาที่มาจากกรุงเทพนะครับเฮาก็อยากให้มา
บ่เข้ากันเลยตั้มนี่ละ
กักตัวอยู่นี่ก่อน 14มื้อนะครับก็คือห่างไกลจากชุมชนอันนี้จะเป็นสวนนะครับของไทยบ้านเฮานี่ละ
นี่ นี่น้อยๆนี่
นะครับ อันนี้เฮ็ดสำหรับอยู่คนเดียว
แล้วก็ค้ำบ่ต้องยาวปานนั้นก็ได้สิตำเอาใกล้ๆจะจ้อไหม
เนาะ เดี๋ยวต่อไปเฮาก็สิแอมนะครับ หาผ้าหาอย่างมาแอมนะครับกันลมกันแดดนะครับแล้วก็อาจจะเป็นมุ้งนะครับ
อักน้อยเดียวนี่ไหม
ส่วนไฟ
ตัด
ส่วนน้ำนะครับ
เอา 45 ออกไปโอ้ยได้มา
มันก็จะมีห้องน้ำอยู่นี่นะครับสามารถเข้าได้ อันนี้ครับสำหรับคนเดียวครับเขาเห็นอยู่คนเดียวนะครับ
ขอเท่าหน่อยมัน
อยู่ได้14 มื้อนะครับ
ตีจำตีว่าจะ
ผลตรวจออก
บ่แข็งบ่แข็งไม่ใจบ่แข็ง
ปาก
หมด14มื้อแล้วปุ๊บก็สามารถใช้ชีวิตปกตินะครับ
เอาข้อเสาดีกว่าใต้ข้อเสา
กับไทยบ้านเฮานะครับสำหรับมื้อนี้
ใต้ข้อเสาดีกว่า
เฮาก็พาท่านผู้ชมมาเบิ่งนะครับ
ข้างนอก
การสร้าง
นี่หลายหลายนี่
นะครับศูนย์พักพิงนะครับ หรือ
โอ้ยบ่ต่ำเลยล่ะวิดหัว
เถียงนาโมเดลของเฮานะครับก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้แค่นี้ครับพบกันใหม่
เครื่องอีกพุ่นเนาะ
EP หน้าครับ สวัสดีครับ
นี่ไง